สวัสดีครับกลับมาพบกับตั๊กกับ Tak Get Boo แล้วครับวันนี้จะเห็นว่าวันนี้หน้ามาเต็มเลยทีเดียวเนาะก็เป็นลุคที่แต่งด้วยผลิตภัณฑ์ตามหัวคลิปเลยก็คือตัวนี้นะอ่ะไม่รอช้าบอกเลยก็คือตัว Dior Forever Skin Correct เนาะตัวนี้ ต้องบอกว่า คลิปนี้ตั๊กจะแต่งหน้าลุคเนี้ย base นะ base หน้าเนี่ยตั๊กจะไม่ใช้รองพื้นนะตั๊กจะใช้แค่ Concealer ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นที่เป็น base หน้าทั้งหมดได้ลุคออกมาเป็นลุคแบบนี้เนาะต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เขาเกิดมาทำไมตั๊กถึงทำคลิปนี้เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเขาบอกว่าตัวนี้มันเป็น Concealer ของ Dior นะที่เขาสามารถใช้เป็น Multi Use ได้เขาสามารถใช้เป็นอ่า Target for found อ่า Target Foundation ก็คือใช้เป็นรองพื้นเฉพาะจุดได้แล้วก็ Control Cream แล้วก็เป็น Brightener ได้ด้วยคือเขาเป็น Multi Use อะตั๊กก็เลยเกิดเอ้ยดังนั้นตั๊กลองแต่งแต่ง หน้าแบบไม่ใช้รองพื้นแต่จะใช้ Concealer ตัวนี้ของ Dior ดูซิว่ามันเป็นยังไงดังนั้นลุคที่ได้ออกมามันก็จะได้ประมาณนี้นะที่เห็นอืม ก็ประมาณนี้ อ่ะดังนั้นเดี๋ยวเรากลับไปดูกันเลยดีกว่าว่าว่าลุคนี้ที่ตักใช้ Dior Skin อ่า Forever Skin Correct ตัวนี้แต่งออกมาแบบนี้ได้ยังไงเนาะอ่ะไปดูกันเลย กลับมา กลับมาหน้าสดแล้วเนาะก็ เดี๋ยวจะมาแต่งให้ดูนะว่าลุคที่เห็นไปเมื่อกี้จากการที่ใช้ตัวอ่า Dior Forever Skin Correct เนี่ย ตัวเดียวเนี่ยแต่งยังไงเนาะอ่ะ ก่อนที่จะไป แต่งกันก็ บอกก่อนว่าหน้าตั๊กเนี่ยตั๊กลงแค่สกินแคร์เนาะแล้วก็กันแดดมานะอ่ะอย่างที่บอกว่าลุควันนี้นะเราจะไม่ใช้รองพื้นอ่าเราจะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะอ่า Dior Skin Forever Correct นะอ่ะเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเขาอ่ะมีขายอยู่ที่ตามเคาน์เตอร์ Dior แล้วก็ที่ for <laughs> ไม่ใช่ที่ที่ Sephora นะราคาของเขาคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ตักใช้เป็นสี สอง ดับเบิลยู อ่ะ สอง ดับเบิลยู นะอ่ะเดี๋ยวเราไปแต่งกันแล้วกันเลยเลยแล้วกันเนาะว่าลุคที่ได้เป็นยังไงเนาะอ่ะ แกะออกมาแล้วเนาะเจ้านี่แต่งกันเลยดีกว่านะ Dior Skin Forever Corrector นะ correct ไม่ใช่ corrector อ่ะหยอกก่อนว่าตัวนี้เขาเป็น multi use นะชื่อเขาบอกอยู่ก็คือเป็น เป็น Concealer เราอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นอ่ารองพื้นเป็น Contour เป็นไฮไลท์คือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะไรประมาณนี้เป็นทุกอย่างเลย แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้แต่งหน้าลุคที่เห็นไปก็จะใช้เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะก็จะไม่ใช้รองพื้นและไม่ใช้ไม่ใช้ base หน้าอะไรอย่างอื่นเลยนะ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนาะอย่างที่บอกว่าเขาอ่ะสามารถทำได้ทุกอย่างดังนั้นลุคนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ ผิวหน้าอาจจะค่อนข้างดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็ เรียกว่ายังไงอ่ะคือถ้าเกิดเป็นผู้ชายที่ไม่อยากแต่งหน้าจัดๆเนี่ยจริงๆมึงไม่จำเป็นต้องลงรองพื้นก็ได้นะใช้แค่พวก Concealer แต่งก็พอนะเราจะได้ไม่ดูว่าเหมือนแต่งหน้าจนเกินไปดังนั้นลุคนี้ก็ได้หลายอย่างเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันก่อนละกันเนาะสำหรับตัว Dior เอ่อ Forever Skin Correct เนาะ หัวเขาก็ค่อนข้างใหญ่นะอืม applicator หัวเขาค่อนข้างใหญ่ประมาณนี้ เนื้อเขาก็ คือจริงๆเนื้อเขาก็จะประมาณนี้นี่คือ สี่สอง ดับเบิลยู เนื้อค่อนข้างเอ่อหนาไม่ได้หนานะกลางๆแต่ค่อนข้างมีความหนืดอยู่เหมือนกัน ไม่ได้เป็นน้ำนะค่อนข้างไปทางครีมครีมที่มีความหนืดอยู่เนาะ อ่ะนี่จะให้ดูว่านี่คือ นี่คือที่ลงนี่คือไม่ได้ลงนะก็ประมาณนี้ เราก็จะมีกลิ่นนิดหน่อยอ่อนๆนะไม่ได้มีกลิ่นฉุนแรงอะไรเนาะก็ประมาณนี้อืมเนาะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวตั๊กจะลงเฉพาะบริเวณที่ เออเขาเรียกว่าอะไรนะบริเวณที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ต่างๆเนาะบริเวณหน้าแก้มเนาะเราจะลงแค่หน้าแก้ม แล้วก็จะลงแค่บริเวณใต้ตานะใต้ตาหน้าแก้มแล้วก็จุดต่างๆที่มีรอยนิดหน่อยเท่านั้นนะอย่างที่บอกว่าเราจะไม่ลงทั้งหน้านะเราจะใช้ตัวนี้เป็นรองพื้นไปเลยเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวตักไปอุปกรณ์แป๊บหนึ่งเนาะ อ่ะไปเอาอุปกรณ์แต่งหน้ามาแล้วนะอ่ะวันนี้เราจะใช้ฟองน้ำสองตัวนะตัวนี้เราจะใช้บริเวณใต้ตานะเพราะมันเล็กๆเข้ามุมดีแล้วตัวนี้ก็บริเวณอื่นๆทั่วหน้าเนาะอ่ะเมื่อกี้แอบไปชุบน้ำมาต้องบอกว่าเฮ้ยเขาก็กันน้ำได้โอเคนะเนี่ย เลอะน้ำอ่ะมันก็ไม่หลุดนะเนี่ย เออก็เลยแอบลอง ทาน้ำให้ดูเออมันก็หลุดมานิดหน่อยแหละไม่ใช่ว่าไม่หลุดเลยมีเป็นคราบๆหลุดนิดหน่อยแต่ว่า มันก็ไม่ได้หลุดออกมาหมดเลยก็ กันน้ำได้ประมาณหนึ่งก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยดีกว่าเนาะ เราจะเริ่มจากตรงไหนดีก่อนตรงไหนดีก่อนตรงไหนก่อนดีอ่ะถ้าขออนุญาตแต้มบริเวณนี้ก่อนแล้วกันเนาะบริเวณที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ของเรา หน้าแก้มนี่เลยทั้งรูขุมขนเนาะแล้วก็ เอ่อรอยรอยเขาเรียกอะไรนะรอยฝ้ารอยกระต่างๆเนาะ เนื้อเขาค่อนข้างมีความหนืดนะเออเนื้อเขาค่อนข้างมีความหนืด พอสมควร ไม่ถือว่าเกลี่ยง่ายนะแต่ว่าก็เกลี่ยใกล้กลางกลางกลางไม่ได้ง่ายอะไรเท่าไหร่ ดังนั้นแต่ว่าใช้ฟองน้ำดีที่สุดเนาะ ในการเกลี่ยสำหรับมือใหม่ต้องบอกว่า เขาค่อนข้างปกปิดเลยนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ขนาดลงรอบเดียวนะเนี่ย อ่ะ รอย รอยเขาเรียกอะไร รอยฝ้ารอยกระของตักอะค่อนข้างหายไปเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างนี้ทีนึง อืม ก็ปกปิดค่อนข้างดี นี่ขนาดลงรอบเดียวนะ อืม ลงรอบเดียว ปกปิดค่อนข้างดีเลยเนี่ย เออ รอยหายไปเลย แล้วก็รูขุมขนก็ค่อนข้างจางลงบริเวณหน้าแก้มเนี่ย ตรงเนี้ย อืม จางลง แต่ก็ไม่ได้กริปเลยทีเดียว แต่ตักว่าเขาบิวได้นะ แต่ตักว่าตักจะลงแค่ เอ่อ รอบเดียวนะ ถ้าใครอยากบิวก็ลองบิวดูนะ ตักแต่ตักจะไม่บิวนะ เพราะว่าตักไม่อยากให้มันหนาจนเกินไป ตักอยากได้ลุคประมาณนี้ อืม อ่ะ ก็จะเห็นว่าหน้าแก้มมันมีความสว่างขึ้นมา ส่วน ส่วนอะไรนะ ส่วน <laughs> ส่วนอื่นของหน้าที่เราไม่ได้ลงเนี่ย เราไม่จำเป็นต้อง เขาเรียกอะไรนะ เราไม่จำเป็นต้องบีบใหม่นะ เอาไอ้เนี่ย ไอ้ที่ เหลือๆจากที่เราเกลี่ยๆบริเวณหน้าแก้มเนี่ย มาแทบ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 ไปก็พอนะ อืม จะเห็นว่าตรงแก้มเนี่ยมีความสว่างขึ้นเลยทีเดียว อืม อ่ะ อีกจุดหนึ่งที่ต้องลงคือใต้ตา เดี๋ยวจะลงใต้ตานะ ขอลง เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ นิดเดียวก่อน คือถ้าใครตามตักอยู่เยอะตักก็จะรู้ว่าตักเป็นคนไม่ชอบ แต่งหน้าหนาหรือแต่งหน้าจัดอะไรอยู่แล้ว อ่ะ ใต้ตาแล้วจะเปลี่ยนเป็นใช้ฟองน้ำอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะ ก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ดู ก็ถือว่าค่อนข้างปกปิดได้ทีเดียวนะ เราถือว่าเขาค่อนข้างมีความหนาเลยทีเดียวสำหรับตัว Dior เอ่อ Forever Skin Correct ตัวเนี้ย อืม ก็ปกปิดรอยดำได้ค่อนข้างดี แต่ไอ้เรื่องเขาเรียกอะไรนะ เรื่องบวมๆเงี้ย มันไม่ได้หรอกนะ เออ ก็ต้องใช้ ใช้ เขาเรียกอะไรนะ ใช้ เว้ยน้ำลายไหล <laughs> ใช้ ใช้วิธีอื่นนะเนาะ อืม ถือว่าค่อนข้าง ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ได้ธรรมชาติเลยนะ <laughs> จะบอกว่าหนามาก อืม อืม เนี่ย นี่ขนาดลงแค่ใต้ตากับแก้มนะ พอแล้ว แค่นี้แหละ อืม เพราะ หนามันดูหนามาก แป้งมาก อ่ะ เดี๋ยวจะให้ซูมให้ดูบริเวณใต้ตาว่ามันตกร่องไหมนะ อืม มันก็ไม่ได้ตกร่องนะ แต่ว่าแต่ว่าเขาเกลี่ยค่อนข้างยากเลยแหละ ไม่ได้ยากนะ คือหมายถึงว่ากลางๆไปจนถึงยาก ต้องใช้เวลาในการเกลี่ยเหมือนกัน ค่อนข้าง เป็น Concealer ที่มีความหนา อืม เลยทีเดียว ดังนั้นเวลาเกลี่ยระวังระวังมือใหม่ใช้ฟองน้ำอ่ะดีสุดตัวเนี้ย อืม อืม ก็จะได้ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอถอยก่อน อืม ก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้ ตั๊กจะลงแค่นี้นะ ถ้าใครที่ผิวไม่ได้มีปัญหาอะไร ขนาดเนี้ยก็ลงให้น้อยกว่านี้ก็ได้นะ ไม่งั้นมันจะดูหนาเกินไป ตัวนี้แต่ว่าค่อนข้างหนาเลยทีเดียว ลงทีละนิดก็ได้ พอแล้วเนี่ย ตั๊กจะไม่ลงที่อื่นแล้วนะ แล้วก็ใช้อาศัยการที่ใช้ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ จากที่เราเหลือๆบริเวณเนี้ยแต้มลงไปให้ทั่วหน้า กดกดลงไปหน่อยเนาะ มือใหม่ก็แตะแบบนี้ กดกดลงไปหน่อย หลังจากลงเสร็จเนี่ยแต่ว่าเขาค่อนข้างค่อนข้างแมทเลยนะเนื้อค่อนข้างแมท อืมแล้วก็ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักหน้าอะไรเท่าไหร่นะอืมอุ๊ยผิดอัน <laughs> ไม่ได้หนักหน้าอะไรเท่าไหร่อืม อ่ะประมาณนี้ เนี่ยขนาดลงแค่นิดเดียวเนี่ย ยังแบบ อือหือ ดังนั้นถ้าใครจะใช้เป็น Concealer อย่างเดียวนะ คือไม่ได้แบบจะทารองพื้นอะทาเป็นรองพื้นทั่วหน้าหรืออะไรเงี้ย ใช้นิดเดียวก็พอ เนื้อค่อนข้างหนักนะ แล้วก็มีความหนืดกลางๆ ปกปิดค่อนข้างดี เออ ปกปิดค่อนข้างดีเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าส่วนอื่นกันต่อเนาะ ก็เบสหน้าก็จะใช้แค่นี้นะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะแต่งหน้าโดยใช้แค่ตัวนี้แท่งเดียวที่เป็นเบสหน้า ตัวอื่นๆเราจะไม่ได้ใช้ได้เลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค อ่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยอย่างที่ทุกคนเห็นนะ ว่าใช้อะไรไปบ้างนะ อ่ะ ลุคนี้ที่ออกมาก็จะได้ประมาณนี้ อืม ต้องบอกเลยว่าลุคนี้ที่สำคัญนะ อย่าลืมฉีดสเปรย์นะ เพราะไม่งั้นหน้ามันจะดูแป้งมาก เพราะว่าอีตัวนี้มันค่อนข้างมีความหนาเลยทีเดียว เออ ค่อนข้างมีความหนาเลยทีเดียว ไม่ใช่สายเบาๆเลยบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ใช่สายเบาๆเลยนะจ๊ะ สายหนักเลยนะจ๊ะสำหรับ Dior Forever Skin Correct ตัวเนี้ย อ่ะ ลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้ อืม เนาะสำหรับลุคที่ตักแต่งให้ดูนะ ใช้โดยไม่ใช้รองพื้นนะ ใช้ Concealer ตัวนี้ตัวเดียวเนาะสำหรับ Dior Forever Skin Correct ตัวนี้ อ่ะ ลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้ ต้องบอกเลยว่าเออโอเคเขาก็ เกิดมาจริงๆก็เกิดมาเป็น Concealer นะแต่เขาบอกเป็น multi-use ด้วยก็ใช้ได้ดีแหละเออแต่ว่าก็ใครอยากขี้เกียจแบบไม่อยากพกเยอะอยากพก เล็กๆแบบนี้อันเดียวก็โอเคต้องบอกเลยว่าเขาค่อนข้างใช้ดีแต่ก็อาจจะอาจจะไม่เหมาะสำหรับมือใหม่เท่าไหร่เพราะตัวตัวเนื้อค่อนข้างมีความหนืดแล้วก็ค่อนข้างเกลี่ยยากนิดนึงเออแต่ก็ไม่ถึงกับยากมากนะแล้วก็ค่อนข้างมีความหนาค่อนข้างมีความหนาเลยไม่ใช่สายเบาๆอย่างที่บอกนะตัวเนี้ยสำหรับเขาก็ค่อนข้างโอเคนะแท่งเดียวจบเนาะใช้ได้หลายอย่างในแท่งเดียวก็แต่งให้ดูก็ประมาณนี้เนาะอ่ะเอาเป็นว่าก็ทิ้งท้ายคลิปไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับลุคนี้ที่แต่งด้วย Dior ตัวนี้เนาะก็ทิ้งท้ายไว้เหมือนเดิมนะรักกันชอบกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Tak Get Boo ด้วยแล้วก็ตั๊กมีสองช่องทางนะ Facebook Tak Get Boo เนาะ อ่าแล้วก็ Instagram Tak Get Boo สองห้าสองห้าเนาะก็ฝากอีกสองช่องทางนั้นด้วยเนาะยังไงวันนี้คลิปนี้กับลุคนี้ตั๊กก็ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ